สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่คลิปใหม่ของช่อง Techini Land วันนี้มาพบกับเตกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันเกือบ1สัปดาห์นะคะ เพราะว่า เตไปทำงานที่ยุโรปนะคะ ตอนนี้กลับมาที่ประเทศไทยแล้วนะคะ ก็คือเตมีปัญหาตอนนี้นะคะ เตไปทำงานที่ยุโรป ช่วงที่ไปเนี่ยมันก็หนาวมากๆ เพราะยังเป็นฤดูหนาวอยู่นะคะ ทำให้ผิวแห้งเสีย แล้วเตก็นอนไม่ค่อยหลับมันช้ากว่าที่เมืองไทยนะคะ ทำให้เราแบบ เหมือนมันเปลี่ยนเวลาค่ะ มันทำให้นอนหลับไม่สนิท แล้วก็ตื่นกลางดึกด้วยนะคะ เลยทำให้เราพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วเตก็ได้ตากแดดประมาณ 2 สัปดาห์ได้นะคะ เลยถ้าใครติดตามเตมาทุกคลิปนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเตมีปัญหาก็คือเตตากแดดเป็นประจำ แล้วเตก็มีรอยฝ้านะคะ มีจุดดำใต้ผิว มีรอยสิว นะคะ แล้วก็ช่วงที่เตกลับมาหน้าใสก่อนคลิปหน้านี้ก็คือเพราะว่าเตดูแลผิวแล้วก็ ไม่ได้เจอแดดเตก็จะดูแลผิวนะคะ ผิวกลับมาสุขภาพดีได้เกือบ 100% นะคะ แต่ถ้าทุกครั้งที่จะไปออกทริปก็จะมีปัญหาคือตากแดดนะคะ เพราะฉะนั้นฝ้าก็กลับมาได้นะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเนี่ยค่ะมีรอยฝ้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็มีรอยสิวด้วยเพราะว่าเตแพ้แดดนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรของวันนี้นะคะ ที่เตจะเตรียมขั้นตอนในการบำรุงผิวที่ทุกคนจะทำ ไปพร้อมๆกับเตนะคะ คือการช่วยฟื้นฟูผิวแล้วก็ลดฝ้ากระจุดด่างดำรอยสิวนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์ทำ มาร์คบำรุงผิวกระชับรูขุมขนกันนะคะ วันนี้จะใช้ หัวไชเท้าดิบนะคะ ใช้ประมาณครึ่งหัวนะคะ หลังจากนั้นก็ เอาไปปั่นนะคะ แต่ว่าอันนี้เตจะทำไว้สำหรับใช้ประมาณ 3 สัปดาห์ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้นี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะเอา หัวไชเท้าที่เราปั่นนะคะ ที่เราบดละเอียดแล้วมาใส่ใน ที่ทำน้ำแข็งนะคะ ในตู้เย็นเพื่อจะทำให้มันแข็งก่อนที่เราจะไปใช้ มาร์กหน้ากระชับรูขุมขนนะคะ ก็คือใช้นมสดนะคะ นี่ค่ะ หัวไชเท้าใส่ไปในนี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปให้ได้เกือบเต็มนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราด้านบนเราก็เติมนมเข้าไป นมประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ถ้าหัวไชเท้าก็ใส่ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ให้ได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ใส่หัวไชเท้าเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ ใส่เกือบเต็มนะคะ แต่ยังไม่เต็มแล้ว เติมนมสดเข้าไปด้านบนครึ่งช้อนชานะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ พอหลังจากที่มันแข็งแล้วเราก็จะเอาเป็นก้อนน้ำแข็งนะคะ ไป ถูหน้ากระชับรูขุมขนกันนะคะ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ประมาณ 1 ชั่วโมง หรือ 2 ชั่วโมงนะคะ จนกว่ามันจะแข็ง พอหลังจากที่แช่ตู้เย็นให้มันแข็งแล้วนะคะ ก็จะได้หัวไชเท้าประมาณนี้นะคะ ใช้ประมาณ2ก้อนน้ำแข็งนะคะ หลังจากนี้ก็ ก่อนที่จะมาใช้หัวไชเท้าในการถูบำรุงผิวนะคะ จะต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทาอะไรเลย ใช้ถูหน้าได้เลยนะคะ หัวไชเท้ามันจะมีกลิ่นนิดนึงนะคะ แล้วก็เย็นๆนะคะ ส่วนผสมของทั้งสองอย่างนี้คือหัวไชเท้าแล้วก็นมสดนะคะ หัวไชเท้านะคะ มีวิตามินซีสูงนะคะ แล้วก็วิตามินอ e, จะช่วยในการทำให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็น้ำในหัวไชเท้านะคะ ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้น รวมทั้งกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่ผิวด้วยนะคะ วิตามินอ e ในหัวไชเท้าช่วยบำรุงผิว แล้วก็ปกป้องผิวเวลาที่ทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ แล้วในเวลาที่เราจะไปออกแดดในครั้งต่อไปก็ยังช่วยปกป้องรังสี UV ด้วยนะคะ วิตามินซีจะทำให้ผิวขาวขึ้นนะคะ สังกะสีช่วย ในการปกป้องดูแลให้ผิวกลับมาสุขภาพดีนะคะ ส่วนนมสดนะคะ นมสดช่วยให้ผิวนุ่มเนียนกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ช่วยผิวไม่แดดให้กลับมาขาวเนียนใสเหมือนเดิมนะคะ ถูทั้งหน้านะคะ ใช้เวลาประมาณข้างละ 5 นาทีนะคะ ทั้งสองอย่างก็จะช่วยไปบำรุงผิว แล้วหลังจากที่ถูทั่วทั้งหน้าแล้วนะคะ ทั้งสองด้านแล้ว แต่ก็จะทิ้งไว้ให้หัวไชเท้าเนี่ยค่ะ มาร์กไว้ที่หน้าอีกประมาณสัก 5 นาทีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ ถ้าเกิดใครกลัวว่าจะแพ้นะคะ ให้แนะนำให้ทำสูตรนี้ขึ้นมาก่อน แล้วก็ทาที่ส่วนอื่นของร่างกายทิ้งไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ดูอาการว่าผิวของเพื่อนๆไม่แพ้จริงๆ แล้วเพื่อนๆก็สามารถมาใช้ที่ผิวหน้าได้เลยนะคะ ไม่แนะนำให้เห็นปุ๊บแล้วใช้กับผิวหน้าเลยนะคะ เพราะว่าผิวแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ เตใช้อะไรได้บางอย่าง คุณก็อาจจะแพ้บางอย่างที่เตใช้ได้นะคะ อันนี้แนะนำให้มีสติก่อนใช้นะคะ ด้วยความเป็นห่วงจากเตค่ะ เตทำแบบช่วงที่เตมีปัญหาผิวเสียนะคะ แล้วก็มีปัญหาฝ้าเยอะเหมือนตอนนี้นะคะ เตก็จะทำช่วงเย็นนะคะ ก่อนนอนเป็นประจำทุกวัน เตทำประมาณใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ส่วนใหญ่ของเตจะ 2 สัปดาห์นะคะ ขึ้นอยู่ว่าตอนนั้นสภาพผิวของเพื่อนเสียมากหรือเสียน้อย หรือมีรอยฝ้ากระเยอะแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีไม่เยอะก็อาจจะใช้เวลา 1 สัปดาห์ผิวก็จะขาวขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ฝ้ากระก็จะจางลงแล้วนะคะ เพื่อนๆคิดจะใช้นานแค่ไหน แต่คิดว่าขึ้นอยู่กับสภาพผิวนะคะ ก็หลังจากที่ใช้ทุกวันเป็นประจำทุกวันก่อนนอนนะคะ ให้สังเกตดูว่าฝ้ากระจางลงไหม พอจางลงแล้วก็เลิกใช้ไปใช้มาร์คสูตรอื่น เพื่อบำรุงผิว กันต่อไปนะคะ เพราะว่าการดูแลบำรุงผิวก็เหมือนการทานอาหารนะคะ อยากให้สลับปรับเปลี่ยนกันไปเพื่อให้ผิวได้วิตามิน ได้สารอาหารเต็มที่นะคะ แล้วก็หลากหลายจะได้ทำให้ผิวแข็งแรงได้ผิวสวยกันอย่างถาวรนะคะ แต่อยาก เป็นกำลังใจให้คนที่ยังหน้าไม่ใสนะคะ จะได้มีผิวกลับมาใสเหมือนเดิม แล้วก็ตอนนี้คือเตมีปัญหาเราก็อยากให้เพื่อนๆดูแลผิว แล้วก็ ดูเตเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็กลับมาผิวใสด้วยกันนะคะ ปกติเตเคยใช้เตไม่มีอาการแสบนะคะ แต่ว่าวันนี้มีอาการแสบอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ผิวเตเสียมาก แล้วก็มีฝ้าเยอะมากนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนมีอาการแสบยิบๆที่หน้านิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ามีอาการแสบหรือว่าคันก็ให้ล้างออกทันทีนะคะ แต่ว่าอันนี้เตรู้สึกว่า เตน่าจะตากแดดมานานแล้วผิวเตก็หมองคล้ำ คือเหมือนผิวเสียมากอะค่ะ แล้วตรงนี้ก็มีรอยฝ้าเยอะมากมันเลยทำให้ หัวไชเท้ากับนมสดนะคะทำปฏิกิริยากับฝ้าของเตนะคะ แล้วมันทำให้เกิดอาการยิบยิบแสบๆนิดนึง แต่ว่าพอทนได้นะคะ ไม่ถึงกับระคายเคืองหรือว่ามีสิวหรือว่าเกิดอาการแพ้หนักอะไรเงี้ย คือปกติเวลามีฝ้านะคะ ถ้าแบบ เยอะมากๆจริงๆมันก็อาจจะหัวไชเท้ามันจะไปกัดฝ้านะคะ จะแสบนิดนึงนะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่นั่งดูคลิปของเตมาจนจบ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เตฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะคุยกับเตเรื่องการดูแลผิวเรื่องสิวเรื่องฝ้า หรือใครอยากให้เตแนะนำเรื่องมาร์ค ทำเอง หรือว่าการดูแลบำรุงผิวสกินแคร์อะไรก็สามารถเขียนมาหาเตที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือใครจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจก็เขียนมาหาเตได้เช่นกันค่ะ เพื่อนคนไหนถ้าลองไปทำสูตรนี้แล้วเป็นยังไง เขียนมาเล่าให้เตฟังบ้างนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่คอมเมนต์มาหาเตแบบ เยอะล้นหลามมากเลย เตก็เดี๋ยวพยายามจะตอบคอมเมนต์ทุกคน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ขอสูตรเกี่ยวกับจะให้เตแนะนำครีมกันแดดวิตามินอะไรเงี้ยมากมาย เตก็กำลังหาข้อมูลอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปแนะนำให้เพื่อนๆตามที่ขอมาเลยนะคะ แล้วถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของเตเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องของเตด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระทุกคลิปของเตที่จะมาเรื่อยๆนะคะ แล้ววันนี้เตไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ